มาตั้งแต่เช้าๆเลยนะคะสำหรับมาร์ค ต้วนนะคะ เดินทางเข้าร่วมงาน YSL Rive Droite นะคะที่ไมอามี่ด้านอากาเซ่ค่ะ ติด #YSL Rive Droite มาร์ค ต้วนนะคะ จนติดเทรนด์ Twitter ค่ะ ซึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ เราคงได้เห็นภาพหนุ่มมาร์คกันแล้วนะคะ โดยวันนี้ค่ะ มาร์คมาในลุค all black นะคะ เสื้อแขนกุดแหวกอกนะคะ เรียกว่าพอเห็นแล้วนะคะทำให้สาวๆใจสั่นกันเลยทีเดียวค่ะ ถึงภาพที่เราเห็นจะเบลอนะคะ แต่ก็เบลอทำให้หวั่นไหวกันได้เลยนะจ๊ะ และถึงอากาเซ่จะตื่นมารอติดตามมาร์คกันตั้งแต่เช้านะคะ จนหลายคนค่ะแซวว่า ตื่นแต่เช้าทุกอำเภอเพื่อรอดูเธอรูปเดียวนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นรูปที่คุ้มค่าถูกไหมคะทุกคน ทาง Getty Image ค่ะ ได้ลงรูปมาร์ค ต้วนในงานแซงโลลอง Rive Droite นะคะ เห็นแบบเต็มๆแล้ว so hot ไปอีกค่ะ ไปดูทางฝั่งของยองแจนะคะ เอาดีด้านการแสดงก็รุ่งค่ะสำหรับยองแจนะคะ อีกหนึ่งสมาชิก GOT7นะคะ ที่เพิ่งได้รับคำชมเป็นอย่างมากนะคะ กับการแสดงเต็มตัวครั้งแรกในซิทคอม So Not Worth It นะคะ ในปี 2021 นี้นะคะ และครั้งนี้ค่ะยองแจก็เดินหน้าท้าทายตัวเองด้วยการแสดงต่อด้วยบทบาทใหม่นะคะ ที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะคะ คอนเฟิร์ม รับบทพระเอกซีรีส์ Love and Wish นะคะ โปรดิวโดย Cube Entertainment นะคะ ซึ่งมีแผนที่จะออนแอร์ในรูปแบบเว็บดราม่า กลางเดือนธันวาคมนี้ค่ะ โดยยองแจนะคะจะรับบทเป็นคิมซึงฮยูนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ เขาจะได้เผยทักษะในการแสดงละครแนวโรแมนติก กับนางเอกซนดาอึนนะคะ รับบทโดยนักแสดงสาวชเวเยบินค่ะ ผู้ได้รับความสนใจจากบทฮาอึนบยอนในซีรีส์ดังเพนท์เฮาส์ด้วยนะคะ ก็มารอติดตามชมกันค่ะ